เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ บิว
อะไรพี่ไอซ์ทำหน้าตกใจอะไรขนาดนั้นน่ะ
บิว มันมาแล้ว เฮ้ย ไปก่อนบิวเร็ว
พี่ไอซ์อยู่บ้านปะเนี่ย พี่ไอซ์ พี่ไอซ์ ลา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  พี่ไอซ์
อ้าวว่าไงบิว มานั่งก่อนมา แล้วนี่เป็นไงมาไงเนี่ยมาซะเช้าเชียว
ก็ช่วงนี้มันว่างอ่ะพี่ อยู่บ้านมันก็เบื่อก็เลยมาหา
ช่วงนี้พี่ก็ว่างๆเหมือนกันเลยอ่ะ แล้วเราจะทำอะไรกันดีอ่ะ
นั่นน่ะสิ งานพรุ่งนี้ไปเที่ยวกันไหมพี่
ไปดิ พี่มีที่สวยๆแนะนำพอดีเลยอ่ะ เนี่ย
ที่ไหน สวยจริงเปล่าพี่ไอซ์ไหน
นี่ไง สวยๆทั้งนั้นเลย
แล้วมันไกลไหมอะพี่ไอซ์
เนี่ยอยู่ใกล้ๆบ้านเรานี่เอง
แล้วเราต้องเอาอะไรไปบ้างอะ
แล้วก็เตรียมของเหมือนไปปิกนิกกันนั่นแหละ
โอเคเลยพี่ไอซ์งั้นพรุ่งนี้พี่ไอซ์โทรปลุกหนูด้วยนะ
อืม เดี๋ยวพี่โทรปลุก
ไปละ บ๊ายบาย โอ้โหพี่ไอซ์จะพาไปไหนเนี่ยตรงแถวนี้ก็นั่งได้แล้วนะ
อย่าเพิ่งบ่นดิบิว ตรงนู้นน่ะสวยกว่าอีก ไปไปเดินไปก่อน
โอ้โหพี่ไอซ์ที่นี่อากาศดีมากเลยอะ
เห็นไหมบิว พี่บอกแล้วว่าตรงเนี้ยบรรยากาศดีกว่าตรงนู้นอีก บิวเราไปนั่งกันตรงนู้นแล้วกัน
โอเคค่ะพี่ไอซ์ น้ำนิ่งอย่างนี้จะมีจระเข้ไหมพี่ไอซ์
จะบ้าเหรอบิวสวนสาธารณะแบบเนี้ยจะมีจระเข้ได้ยังไง
นั่นน่ะสิกลางสวนแบบนี้จะมีจระเข้ได้ไง พี่ไอซ์ ตรงนั้นวิวก็สวยนะเราไปถ่ายรูปเล่นกันไหม
ไป แต่เราเอาของไว้ตรงเนี้ย ของมันจะไม่หายเหรอ
เอาไว้ตรงนี้แหละพี่
แล้วมันจะไม่หายเหรอบิว
ไม่หายหรอกสวนสาธารณะแบบนี้จะมีโจรได้ไง
ไปไปไป
พี่ไอซ์บรรยากาศดีจังเลยอ่ะวันหลังพี่ไอซ์พาบิวมาอีกนะ
ได้ได้เดี๋ยววันหยุดพี่ชวนบิวมาเองนะ
พี่ไอซ์ถ่ายรูปให้หนูหน่อย
มามาเดี๋ยวพี่ถ่ายให้
ถ่ายให้สวยๆนะพี่ไอซ์
สวยอยู่แล้วนะมา เฮ้ย
อะไรพี่ไอซ์ลองซับบิวตกใจหมดเลยเนี่ย
บิวเมื่อกี้พี่เห็นตัวอะไรก็ไม่รู้ว่าเดินผ่านหลังบิวไปอ่ะ
คงเป็นหมาแหละพี่ไอซ์ไม่มีอะไรหรอก
แต่ตัวมันใหญ่มากเลยนะบิว
แหมพี่ไอซ์หิวจนตาลายแล้วแน่เลยกลับเถอะ
แต่พี่เห็นจริงๆนะบิว
ไม่มีอะไรหรอกกลับเถอะไป เฮ้ย
เฮ้ย บิวทำไมของเรามันกระจายแบบเนี้ย
นั่นดิพี่ไอซ์ มันเหมือนโดนตัวอะไรลากไปเลยอะ
หรือว่าจะเป็นตัวที่พี่เห็นเมื่อกี้อะ
คงจะเป็นหมาแหละพี่ไอซ์ ช่างมันเถอะ
คงใช่แหละเรากลับบ้านกันเถอะ เฮ้ยตัวอะไรอะ บิว
อะไรพี่ไอซ์ทำหน้าตกใจอะไรขนาดนั้นน่ะ
บิวมันมาแล้ว เฮ้ยไปก่อนบิวเร็ว บิวพี่ว่าไปหลบหลังต้นไม้ก่อน
ไปดิเฮ้ย
บิวพี่ว่ามันน่าจะไปแล้วแหละ
ทำไมในสวนมีจระเข้ด้วยอ่ะพี่ไอซ์
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันปกติพี่มาก็ไม่เคยเจอนะ
ทำไมตัวมันใหญ่มากเลยอ่ะพี่ไอซ์ แถมที่หลังมันมีเลือดด้วยอ่ะ
นั่นดิน่ากลัวเรารีบออกไปจากที่นี่กันเถอะ
เราเดินมาไกลขนาดนี้แล้วคงไม่เจอหรอกมั้งพี่ไอซ์เฮ้ยพี่ไอซ์ไปแล้วพี่ไอซ์หนีแล้ว
ออกไปอย่าเข้ามานะออกไป ช่วยด้วย
เฮ้ยพี่ไอซ์ เฮ้ยพี่ไอ
เฮ้ยบิว
พี่ไอช่วยบิวด้วย
บิว ไปบิวหนีก่อน เดี๋ยว พี่ว่าเราต้องวิ่งให้ห่างน้ำที่สุดอ่ะ
จริงด้วยพี่ไอเราเจอจระเข้แถวน้ำตลอดเลย
รีบไปกันบิว นั่นไงบิวรถอยู่ตรงนั้น
ไปรีบขึ้นรถเถอะ
รีบมารถดิบิว
แป๊บนึง
ไปเร็วบิวมันมาแล้ว เร็วบิว
พี่ไอ้มันยังตามมาอยู่ไหมอะพี่
บิวมันยังตามอยู่เลยเร็วกว่านี้ บิวมันไม่ตามเรามาแล้วอะ
ทำไมมันน่ากลัวอย่างนี้อะพี่
พี่นึกว่าเราจะไม่รอดซะแล้วเนี่ย ไปบิวกลับบ้านกัน
เออ